คลิปนี้ LongStay Camping เรามาเที่ยวกันที่ขอนแก่นแล้วก็เมืองเลยค่ะ เราอยากชวนทุกคนลองออกมาเที่ยวกันที่ภาคอีสาน ในฤดูปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยนิยมมาเที่ยวภาคอีสาน เคยได้ยินคำถามแบบนี้ไหมคะ บางคนก็ว่าอีสานเที่ยวยาก ร้อน แล้ง ขับรถไกล เออ ขับรถไกลนี่ก็ไม่เถียงนะคะ แต่ว่าร้อนแล้งเนี่ย อันเนี้ยบอกเลยว่าของจริงผิดจากที่คิดเอาไว้มากเลยทีเดียวค่ะ เพราะสิ่งที่เราได้มาเห็นก็คือธรรมชาติที่เขียวสดชื่น แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่ยังคงงดงามไว้อยู่ค่ะ แต่ในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์ที่สถานที่ลับๆ สถานที่ unseen ที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะ นั่นก็คือที่อำเภอภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากขอนแก่นเท่าไหร่นะคะ ห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เราเลือกที่จะมากางเต็นท์ในลานเอกชน ชื่อว่าหลงเขาคาเฟ่ที่ภูผาม่านนะคะ เพราะที่ที่นี่เนี่ยอยู่ใกล้กับตัวอำเภอ แล้วก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวคาเฟ่ต่างๆ
นี่ค่ะ เราพาทุกคนมาเดินทัวร์ลานกางเต็นท์กันเนาะที่หลงเขาคาเฟ่ภูผาม่านเนี่ยเขาก็อย่างที่ชื่อค่ะ มันเป็นคาเฟ่เนาะมันก็จะมีจุดบาร์อย่างเงี้ยค่ะเขาทำเอาไว้คือเป็นดาดฟ้า สำหรับนั่งมองวิว เห็นไหมคะ ทอดมองวิว ถ่ายรูปชิคๆชิลๆกับ ภูเขาด้านหลังเนาะ แล้วก็วิวตรงนี้มันเป็นแบบ ไม่มีต้นมงต้นไม้บดบังอะไรเลยโล่งมากนะคะ ก็อย่างที่แนะนำค่ะมาตอนเย็นเนาะ หรือว่ามาเช้าๆสายๆอย่างเงี้ยพอได้อยู่ แสงมันยังไม่แรงมากนะคะ ถามว่าอากาศก็ไม่ถึงกับหนาวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ ตอนกลางคืนนอนแบบไม่เปิดพัดลมได้ อืม ไม่ได้ถึงว่าร้อนก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ เนี่ยค่ะ วิวสวย มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เนี่ย มีเก้าอี้สามารถนั่งชิล แล้วก็นั่งมองวิว <sighs> สวยสวยสวย ที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหาร อาหารตามสั่งนะคะ หมูกระทะ แล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำแข็งต่างๆ พร้อมจำหน่ายเลย ถือว่าไม่ไกลจาก ในตลาดนะคะ ก็คือขับไปจากตรงนี้สามกิโล ก็สิ่งอำนวยความสะดวกดี แต่ทางเข้าจะอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็ทางก็จะขรุขระในบางจุดในทางเข้าที่เข้ามานะคะ แต่ก็เป็นถนนลาดยางมาจนถึงจุดหนึ่งแหละ แล้วมันก็จะมาแค่ลาดยาง เอ่อ แค่ลูกรังแค่ก่อนที่จะมาถึงนิดนึงอะนะ ก็ถือว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ไกล แต่ก็ได้ feel นะคะ ได้ feel อยู่เนาะ ดีอยู่ มุมที่เขาทำ prop เอาไว้ให้ถ่ายรูป เยอะมากเลยค่ะ มีหลายจุด มีเป็นแบบทำประตูไม้ เพื่อเดินเข้ามา มีหน้าต่าง มีพระจันทร์เสี้ยว และที่สำคัญที่ชอบก็คือมีสะพานนะคะ ที่เขาทำเหมือนเลียนแบบทางทางเหนือเนาะ แบบทางน่านทางพะเยาที่มันจะมีสะพานล้อทุ่งนา แล้วก็มีทุ่งดอกไม้ นะคะ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวลานกางเต็นท์กันนะคะ ลานกางเต็นท์ที่นี่เป็นยังไง ไปดูกันค่ะนะคะทุกคนจากลานกางเต็นท์นะคะ ที่อยู่ตรงนู้นนะคะ ปึ๊บติดๆกันเลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านพักเนาะ บ้านพัก ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่หลังค่ะ สองสามหลัง แล้วก็พอเดินข้ามมานิดเดียวค่ะ ก็จะถึงทางเข้าห้องน้ำ นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นจุดห้องน้ำนะคะ ก็สำหรับจุดกางเต็นท์ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำแยกเป็นสองฝั่งนะคะ โดยฝั่งผู้หญิงจะอยู่ทางด้านซ้าย เดินตรงเข้ามาตรงนี้เลย ก็จะมีอยู่สองห้องด้วยกัน เป็นห้องสุขารวมกับฝักบัวอาบน้ำนะคะ นี่ มีฝักบัว แบบนี้นะคะ
เช็คเอาท์จากลานกางเต็นท์นะคะ เราก็มุ่งหน้าไปยังบลูลากูนภูผาม่าน ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกัน ห่างกันได้แค่ประมาณ สิบ กิโลเองค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นสระที่เป็นสีเขียวมรกตสุดลูกหูลูกตา วิว background ข้างหลังเป็นภูเขา นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปมากเลยล่ะค่ะ สระสีเขียวมรกตของที่นี่เกิดจากการทำเหมืองหินที่ขุดลึกลงไปในเขา ซึ่งก็มีความลึกกว่า เจ็ดสิบ เมตร หลังจากที่เลิกทำเหมืองไปก็ปล่อยให้น้ำขังจนเต็มบ่อ ด้วยความลึกแล้วก็ประกอบกันกับที่เป็นเขาหินปูน เราก็เลยมองเห็นน้ำเป็นพื้นสีเขียวมรกตสวยงามนั่นเองค่ะ เสียดายมากเลยนะที่วันนี้เนี่ยวันที่เรามาฟ้าค่อนข้างมืดครึ้ม ก็เลยไม่ค่อยเห็นความสีเขียวมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีความสวยงามแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะอยู่ดีนะคะ
เออ ใช้ได้อยู่นะ ตอนแรกดูจากในรูปมันก็ดูไม่อลังใช่ปะพอขับรถเข้ามาฟ้าบเห็นน้ำสีฟ้าแต่ไกล สมชื่อกับเป็นสระมรกตจริงๆ สดชื่นอยู่ค่ะ ภาพแบบสวย แต่คือเรามาสายกันไปหน่อยเนาะ จะสิบเอ็ดโมงละ อากาศดี มีมุมถ่ายรูปก็คือจริงๆอะถ่ายจากด้านบนก็สวย แต่มันจะมีหญ้าปกบังค่ะ เราก็เลยเดินเดินลงมาไม่ไกลนะ ทางเข้าก็คือจากถนนดำอะสักโลนึงมั้งเนาะ ประมาณนั้นอะขับเข้ามาก็จะเป็นถนนลูกรังมีหลุมมีบ่อหลบนิดหน่อย ไม่ได้มายากทางไม่ชัน สวยค่ะ คุ้มมาเถอะ
และสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวภูผาม่านนะคะ นั่นก็คือการนั่งกินลมชมวิว จิบกาแฟหอมๆที่คาเฟ่ ซึ่งเราเลือกมาเที่ยวกันที่ภูผาม่านฝันค่ะ ที่นี่นะคะ ยิ่งในฤดูหนาวเนี่ยจะยิ่งอากาศดีมากๆเลย หลังจากที่จิบกาแฟกันชื่นใจแล้วนะคะ เราก็มากินมื้อเที่ยงกันค่ะ แน่นอนค่ะ มาเมืองขอนแก่นทั้งทีอาหารหรือเมนูที่ไม่ควรพลาดก็คือส้มตำปูปลาร้าคักๆนั่นเองค่ะ ยิ่งกินคู่กับผัดหมี่นะ แซ่บหลายหลาย เมื่ออิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็ไม่รอช้าค่ะ เดินทางไปยังเป้าหมายต่อไปของเราในวันนี้ นั่นก็คือคุนหมิงเมืองไทย ก็ถามว่าระยะทางก็ไกลพอสมควรเลยค่ะ ห่างจากที่ภูผาม่านเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยนะ ใช้เวลาขับรถก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีคุณหมิงนะคะ คุณหมิงหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือสวนผาหินงาม ที่นี่จะตั้งอยู่ที่บ้านผางามหมู่ที่สิบ ตำบลพวนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย การมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องไปซื้อตั๋วที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว โดยจะเสียค่าเข้าชมกลุ่มละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่ารถอีแต๊กนะคะ อีกคนละ สามสิบบาท ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ค่ะ เพราะว่าระยะทางในการนั่งรถอีแต๊กเนี่ยก็เกือบๆหนึ่งกิโลเมตรอยู่นะแล้วก็เราก็จะได้ประสบการณ์ในการนั่งรถอีแต๊กชมวิวข้างทางสนุกสนานเพลิดเพ้ลินมากเลยค่ะ
โอ ทางมันไม่ธรรมดาจริง
อันนี้ได้ข้าวโพดด้วยไง
ข้างๆเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ โอ
นี่อันนี้เหมือนเหมือนหมาเลยเนาะ
้ยทาง
เหมือนหมาเหมือน
<laughs>
เหมือนหมากำลังหอนอ่ะเออ
เออเออเออใช่ใช่ใช่เหมือนหมาหมาหมาหูตูบ
เหมือนหมากำลังหอน
เห็นมานู่นหมาหูตูบ
เออใช่ เหมือนหมา หมากำลังหอน
<laughs> โอ้โอ้โอ้ทางทาง
มันดูดวงจันทร์อ่ะมันก็หอน
โอ้สุดยอด แนะนำเลยนะ ใครจะมาแนะนำว่าอย่าเอารถเข้ามาเองนะคะ
ที่เอาเข้ามานะคะ
<laughs> ไม่ไหวค่ะ แต่เหมือนที่นี่เขาจะต้องเหมือนมันเป็นหน่วยวนอุทยานอ่ะ อืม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  ก็คือมามารถท่องเที่ยวชุมชนอย่างนี้แหละเนาะ ไม่ควรเอารถส่วนตัวมา แบบวิวข้างทางสวยๆดูดิมาหน้าฝนมันจะเขียว โหทางข้างหน้าคือแบบเละมากอะดูดิ โอ้ย อือหือ
เหลือบพอทันเหลือบ
โอ้ย
โดยที่รถอีแต๊กเขาก็จะมาส่งเราถึงจุดทางขึ้นเลยค่ะ ทางขึ้นที่จะไปชมจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ จะต้องเดินเท้าต่อไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เป็น หนึ่งร้อย เมตรทางชันด้วยนะ แต่ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะคะ แล้วก็ทางเดินเขาก็ทำแบบเป็นบันได เดินง่ายสะดวก แล้วก็มีราวจับอย่างแข็งแรงดีเลยล่ะค่ะ การเดินขึ้นไปนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องของเอ่อเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีร้านค้าตรงจุดก่อนทางขึ้น สามารถซื้อหยิบหาก่อนขึ้นไปได้ค่ะ เผื่อใครกลัวว่าจะกระหายระหว่างทาง หลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอน้องพนักงานต้อนรับสี่ขาค่ะ คอยต้อนรับเราอยู่ น้องน่ารักใจดีแล้วก็แสนรู้มากๆค่ะ เป็นไกด์ที่ดีเลย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยอยากเอากล้องเหรอเรา หันไปทางนู้นสิ ลิ้นห้อย ลิ้นห้อย ดูมีหมาลิ้นห้อยค่ะทุกคน ไปละ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คุณหมิงเมืองเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ แนะนำว่าให้มาจริงๆ เช้าๆ สายๆ อะไรก็มาได้ค่ะ แต่ว่าก็ส่วนมากนิยมกันมาก็คือตอนบ่ายๆ เย็นๆ นะคะ เพราะว่าถ้ามาตอนเที่ยงอาจจะร้อน เพราะว่ามันเป็นลักษณะของผาหินนะคะ แต่ว่าทางเดินก็จะมีเนี่ยค่ะ ต้นไม้ปกคลุมแบบนี้แหละ นี่ทางเดินของเรา เพื่อนๆคะแนะนำเลยนะ ใครที่จะมาโดยเฉพาะหน้าฝนนะ หน้าฝนจะต้องมียากันยุงมานะคะ ช่วยได้จริงๆ ยุง ยุง ยุงดุเลยอะ เนาะ แล้วก็ทางเดินเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้ชันมากนะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบ ขั้นเท่านั้นเอง สักระยะสักสองร้อยเมตรนะ มันใกล้อะเอาจริงมันใกล้กว่าเนินมะปรางที่เราแบบปีนไต่ อันนี้คือเขาทำบันไดเอาไว้ให้อย่างดีเลย เนี่ยค่ะ
สวนหินผางามจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของวนอุทยานผางาม เวลาเปิดปิดนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น เปิดทุกวันนะคะ การมาเที่ยวที่อำเภอหนองหินนะคะ แนะนำว่าควรพักค้างคืนสักอย่างน้อยหนึ่งคืนค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีน้ำตกที่สวยงามอยู่หลายที่ แล้วก็ยังมีถ้ำ แล้วก็อีกที่หนึ่งแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดนั้นก็คือฟูจิเมืองเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันในตอนเช้านะคะ
ตอนนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตก ชื่อว่าน้ำตกเพียงดินค่ะ อยู่ห่างจากผาหินงามแค่ สามกิโลเมตรเท่านั้นเอง สวยมากเลย แบบ เย็นชุ่มฉ่ำ เรามากันในเดือนสิงหาคมนะวันแม่ค่ะแม่เที่ยว ก็คาดหวังว่าน้ำน่าจะเยอะแล้ว ไปไปดูกัน เย้
หลังจากที่หมดพลังในการเดินขึ้นเขากันมา พวกเราก็เลยนั่งกินหมูกระทะชิลๆกันที่หน้าที่พักค่ะ เราเลือกพักกันที่นอนนิ่งอิงดาว เป็นจุดจุดหนึ่งที่วิวสวยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาจะมีบ้านพักอยู่แค่สามหลังเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะตามมาแนะนำว่าต้องจองล่วงหน้าเลยค่ะ ที่บ้านที่นี่เนี่ยจะทำเป็นทรงมูจิ น่ารักน่ารักถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเลยค่ะ ในตอนเช้านะคะ เราตื่นกันแต่เช้าเลยเพื่อที่จะเตรียมนั่งรถอีแต๊กไปชมฟูจิเมืองเลยกันค่ะ โดยเราจะต้องมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็จ่ายค่าเข้าชม แล้วก็ค่าขึ้นรถอีแต๊กคนละ หกสิบ บาท จะแพงกว่าเมื่อตอนเย็นนะคะ เนื่องจากว่าระยะทางครั้งนี้เนี่ยไกลกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ จะต้อง นั่งรถอีแต๊กขึ้นภูเขาขึ้นไปประมาณ สอง กิโลเลยนะคะ
ตะกี้บอกหนูว่าเขาชื่ออะไรนะคะเขา
ภูหอครับผม
ภูหอ
ภูหอ
เออบางคนก็จะเรียกว่าภูก้นถ้วย
อันเนี้ยภูหอแต่ด้านห
ภู
<laughs> คือ
ลัง
หอ
เขาจะดูลักษณะเหมือนเหมือนถ้วยคว่ำนะฮะ
เป็นภูหลวง
อ๋อถ้วยคว่ำ
ประประมาณนี้ฮะก็จะดูเหมือนถ้วยคว่ำ
อ๋ออ๋อเหมือนชาม
อ๋อ ก็คือพอเรา
ภูก้นถ้วย
<laughs>
พอเราเราเห็นเราไม่เห็นไอ้นี่ไง
เหมือนเหมือนถ้วยกาไก่อะไรโบราณอะไรเงี้ยมัน
อ๋อเอ้ยยังไงมันก็เริ่มหลุดอยู่นะ
ครับ ครับก็เห็นซีกหนึ่งแล้ว
เออ
เออขาลงมาน่าจะเห็นชัดละ
เนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าเขาเห็นชัดเจน
คุณลุงเล่าว่าที่นี่นะคะก็จะมีจุดชมวิวแบ่งออกเป็น สาม จุดด้วยกันหลักๆ โดยจุดแรกนะคะก็จะเป็นจุดที่เห็นวิวภูป่าเปาะ เสียดายมากเลยวันที่เรามานะคะ ฟ้าปิดค่ะเลยอดเห็นเลยว่ายอดภูเขาไฟฟูจิเมืองเลยหน้าตาเป็นยังไง สงสัยจะต้องมาซ่อมกันใหม่แล้วล่ะมั้งคะ คุณลุงคนขับรถบอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาแวะถ่ายรูปกันในจุดที่สองตอนขากลับนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรีบขึ้นไปที่จุดที่สามหรือว่าจุดไฮไลท์ของภูป่าเปาะนั่นก็คือจุดที่สามค่ะ เนื่องจากว่าจุดที่สามเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่สูงที่สุดจะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกำลังขานะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้องเดินขึ้นไปค่ะ ใช้ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตร แต่ว่าเป็น สองร้อย เมตรทางชันนะคะ ก็ค่อยๆเดินกันไปค่ะ ทางก็ช่วงที่เรามาฝนตกก็จะค่อนข้างลื่นนิดนึง ทางเขาก็จะเดินลำบากค่ะ
ว้าว มาถึงแล้ว สุดยอด
เราจะมองเป็นคนนอนหงายอ้าปาก นะครับรูปแรกนี้จะเป็นใบหน้านะครับรูปที่หนึ่งจะเป็นใบหน้าแล้วคนหงายอ้าปาก
อ๋อเออเออเหมือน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 
นะครับ ตรงแอนแอนตรงเนี้ยตรงแอนแอนตรงตรงตรงด้านบนเนี่ยจะเหมือนหน้าผากนะฮะแล้วก็ทิ้งผมยาวลงมาทุ่งนา นะครับทิ้งผมยาวลงมาทางด้านขวามือเนาะ ตรงขาวขาวตรงขาวอยู่ใต้ใต้ปากนั้นจะเหมือนคาง นะครับแล้วก็ ลูกกลางแหลมๆนี่จะเป็นหน้าอก
นมเออเหมือนเหมือนเหมือน
นะครับ แต่จุดนี้นะครับความแตกต่างที่เห็นชัดเจนก็คือฝั่งทางด้านฟูจิจะเป็นภูเขาหินทราย ลูกใหญ่ๆขึ้นห่างๆ แต่ตัวนี้จะเป็นภูเขาหินปูน
อืม
นะครับ ขึ้นสลับซับซ้อนแต่ลูกเล็กๆนะครับไม่เหมือนกันคนละฝั่งกัน นะครับจะไม่เหมือนกันเลย
ฝั่งนี้ดูพระอาทิตย์ขึ้น
นะครับความแตกต่าง แล้วก็ถ้าเราจินตนาการดูเพื่อความสนุกสนานเนาะ อย่างภูเขาลูกดำๆที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้จะเหมือนคนนอนเอามือกอดพุง
ค่ะ
ทริปขอนแก่นเมืองเลยก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจพวกเรามากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงสั้นๆ สามวันสองคืน แต่ก็ทำให้เราได้พอได้ซึมซับกับบรรยากาศ ได้สูดกลิ่นไอธรรมชาติ แล้วก็ได้ชาร์จพลังกลับไปอย่างเต็มที่ และสำหรับใครที่กำลังวางแผนท่องเที่ยวในวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็ลองวางแผนมาเที่ยวในโซนอีสานเหนือดูนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายๆที่อันซีนที่รอให้เราได้ไปเยือน